สวัสดีค่ะ วันนี้รฐา Channel มาทำ ผัด เครื่องในนะคะ และหนังไก่นะคะ อันนี้ก็ตำน้ำพริกนะคะ ผัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกนะคะ ก็จะมีขมิ้นนะคะ <coughs> กากกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกนะคะ แล้วก็เกลือป่นนะคะ อันนี้ก็ตำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์มีหนังไก่นะคะ แล้วก็มีตับไก่นะคะ ค่ะ อันนี้ก็ <coughs> เป็นการผัดนะคะ ต่อไปนะคะก็มาตั้งกระทะนะคะ น้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันแล้วก็ผัด พริกผัดนะคะ แล้วก็ใส่ด้วยหนังไก่และตับลงไปนะคะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ด้วยซอสนะคะ แล้วก็รสดีนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ก็ผัดไปนะคะ ผัดให้เครื่องให้พริกเข้ากันนะคะ ค่ะ ให้ผัดพริกแกงนะคะ แล้วก็ตับแล้วก็หนังไก่นะคะ ให้เท่ากันนะคะ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็ผัดไปเลยค่ะ ผัดไปผัดไป เสร็จแล้วค่ะ โอเค วันนี้นะคะก็ขอฝาก ผัดเครื่องแกง เครื่องในนะคะ เอาไว้แค่นี้นะคะ ถ้ายังไงนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะในการรับชมนะคะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะรักษาสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย